สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับวันนี้นะครับมาพบกับวีโก้เครื่องยนต์ สามพัน ปี สองพันเจ็ด นะครับ คันนี้สีดำหน้าตาเดิมท้ายเดิมนะครับกระจกเดิมโรงงานนะครับคันนี้ก็ถือว่าสภาพสวยเลยทีเดียวล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับที่ผมซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับตัวล้อเก่าไม่สวยนะครับเดี๋ยวผมพามาชมรถนะครับดูคร่าวๆเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ ตัวพรมนะครับเรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับลูกค้าเพิ่งเข้ามาลักษณะอย่างนี้เลยนะครับเพิ่งเข้ามาลักษณะอย่างนี้เลยตัวซีเทปเป็นซีดีเทปเก่าโรงงานนะครับเครื่องเสียง เป็นตัวสูง prerunner นะครับเครื่องยนต์ สามพัน เรามาดูตะเข็บนะครับลูกค้า ตะเข็บนะครับริ้วรอยตะเข็บเดิมนะครับโรงงานนะครับลูกค้าเดิมโรงงานก็มีรอยที่งัดประตูมั้งครับประมาณลืมล็อกกุญแจนะครับแล้วเขาใช้เหล็กงัดนะครับมีรอยนะครับเดี๋ยวต้องเก็บงานนะครับลูกค้า ส่วนหน้าตะเข็บ ด้านข้างก็ได้เดิมนะครับลูกค้าได้เดิมเลยไม่มีชนแน่นอนนะครับ กระจกเป็นของโตโยต้าอยู่เลยนะครับเครื่องยนต์ดีช่วงล่างดีนะครับ คันนี้ช่วงล่างนี้ก็มีเสียงดังนิดนึงนะครับเป็นเสียง ดังลักษณะลูกหมากหลวมนะครับเดี๋ยวตัวนี้เราจะ ดูแลให้นะครับแต่รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เอามาดูท่านท้ายกันแล้วกันนะครับ ด้านท้ายนะครับหมุดเดิมนะครับเดิมมีหมุดเม็ดอาร์คนะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้สวยๆกว่านี้นะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับตอนนี้เรามาชมคร่าวๆกันก่อนนะครับ ดูครับนี่ตะเข็บเดิมท้ายเดิมนะครับ พื้นไม่มีผุแน่นอนนะครับพื้นไม่มีผุ อ่าส่วนด้านท้ายนะครับ ล้อไหลอยู่ครบนะครับ ก็มีแดงเล็กน้อยนะครับ มีแดงเล็กน้อยนะครับตามสภาพของรถนะครับ ตัวนี้ก็มีริ้วรอยนะครับ มีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับสีดำนี่ก็จะประมาณนี้นะครับมีรอย ขูดขีดรอยขนแมวขนไก่นะครับ เนี่ยลักษณะอย่างนี้นะครับ รถได้เดิมฝั่งนี้ไม่มีเคลียร์นะครับ ฝั่งด้านนี้ไม่มีเคลียร์แน่นอนรถเดิมได้เดิมสวยมากเลยครับตอนนี้ หลังคาเป็นยังไงกันบ้างอ่าหลังคานะครับ หลังคาก็อย่างสวยนะครับลูกค้าอย่างสวย ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ อ่าเรามาดูนะครับ หมุดเม็ดอาร์คฝั่งนี้บ้างนะครับอ่าฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีรอยขาดนะครับไม่มีรอยคว่ำแน่นอนการันตีได้นะครับ ในรถที่ยนต์ที่ซื้อมาแล้วคว่ำก็ต้องดูตรงนี้แหละครับลูกค้าถ้ามันคว่ำมันมีหมุดเม็ดอาร์คหรือว่ามีรอยชนหนักนะครับลูกค้า ถ้าถูกก็ซื้อได้นะครับไม่ใช่ว่ามันขายไม่ได้โอนได้นะครับลูกค้าแต่ก็แล้วแต่ลูกค้าพิจารณานะครับ เน้นย้ำนะครับรถเรายังไม่ได้ล้างนะครับ ยังไม่ได้ล้างภายในนะครับเอามาให้ลูกค้าชมก่อนนะครับ มีรอยบุบตรงนี้นะครับนิดนึงนะครับ นี่รอยสนิมเลยนะครับ สีเดิมๆมันนั่นแหละครับแต่ทีนี้มันมันรอยมีรอยบุบนะครับเลยก็แตกออกมา นี่เราจะเก็บงานนะครับลูกค้าเราจะเก็บงาน ล้อแม็กเป็นล้อแม็กสิบแปดนะครับสวย นะครับเพื่อเราเพิ่งทำใส่นะครับ ส่วนด้านฝากระโปรงนะครับ ก็มีรอยเศษ ก้อนหินนะครับมีรอยสะเก็ดอยู่ตรงนี้นะครับแถวๆนี้นะครับลูกค้า ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้นิดนึง ถ้าจะเก็บก็กระไรอยู่เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันในด้านตรงนี้นะครับลูกค้าดูรถ คร่าวๆก่อน นะครับ เอา เราไปดูห้องเครื่องกัน นะครับลูกค้า ตัวห้องเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สามพัน อ่าสำหรับ ลูกค้าไว้ใช้งานเดินทางไกลนี่ครับ อ่าน็อตน็อตน็อตไม่ขยับนะครับลูกค้าน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่ขยับไม่มีชนแน่นอนนะครับ หม้อน้ำรู้สึกว่าคันนี้จะสกปรกนะครับ นี่ครับน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาคานหน้าเดิมนะครับ นี่ครับน้ำหม้อน้ำนะครับเติมผิดประเภทนะครับอย่างเช่นใช้น้ำสีเขียวนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนออกให้นะครับลูกค้า อันนี้ต้องไล่ระบบหลายขั้นรอบแน่นอนนะครับกว่าจะให้จะได้สะอาดนะครับลูกค้าอันนี้ผมรีวิว รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ทำอะไรนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับ แต่ดูภายนอกแล้วสวยเจิดจ้านะครับอ่องอรไทย ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับในสำหรับรถยนต์มือสอง ที่เหมาะกับสมกับราคานะครับรถเรานะครับมีจำนวนไม่เยอะนะครับลูกค้าถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้านะครับผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ยินดีให้บริการนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับใหม่ๆมีเปลี่ยนล้อออกใหม่นะครับเพื่อจะให้ลูกค้าได้รู้ว่ารถคันนี้มี ล้อมาประมาณนี้นะครับพอดีผมซื้อมาไว้แล้วผมก็เลยเอามาใส่ล้อคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปล้างห้องเครื่องภายในนะครับซักเบาะซักพรมแล้วก็เก็บสีนะครับ ถ้าเผื่อท่านใดลูกค้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้า ตามเบอร์นี้เลย นะครับตามเบอร์นี้เลย นะครับ ไว้ให้ลูกค้าที่อยากได้รถยนต์มือสองนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับ ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะครับ ฟรีค่าดำเนินการนะครับยกเว้นประกันชีวิตและประกันรถยนต์นะครับลูกค้าแต่ก็สามารถบวกกับค่างวดได้นะครับรถคันนี้ราคา สามแสนสอง หมื่น บาทนะครับ สามแสนสองหมื่น บาทปี สองพันเจ็ด เครื่องยนต์ สามพัน นะครับ ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับถ้าดาวน์ ห้าหมื่น ก็ไม่ต้องค้ำนะครับลูกค้าดาวน์ ห้าหมื่น ไม่ต้องค้ำนะครับ เน้นย้ำเลยดาวน์ ห้าหมื่น ไม่ต้องค้ำงวดถูกๆนะครับลูกค้าไปเลยนะครับได้ทุกอาชีพนะครับ ยังไงก็ฝากไว้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่ารถคันนี้เดี๋ยวผมเอาเข้าไป ดูพื้นนะครับ ภายในมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วเราเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นเป็นยังไงนะครับลูกค้ารอชมได้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับลาไปก่อน สวัสดีครับ